เปิดมา ตอนนี้ผมก็ได้ไปรู้แล้วว่าทำยังไง เออ
คุณทำไมผมยังกดไม่ได้
แต่อาจจะไม่รู้หมดนะ แล้วเพื่อนเราหายไปไหนวะล่ะ
คุณบอกว่า
เดี๋ยวเปิดไปตรงนี้อีกอะ
นี่คือโก้อะ
ไปไหนกันหมด
อย่าบอกนะเพื่อนออกอะ
นี่นี่เขาอยู่ตรงนี้หมดเลย
เขาไปไหนอะ
เออแค่ไม่มีใครพูดกับเออ
ก็แปลว่าเขาเด็ดดีกว่าเราสิเขาก็ได้สร้างก่อน ใช่ไหม
นี่ได้ไหม
นี่ไงเครื่องยนต์ที่เราหา ใช่ไหม
ไปไปประกอบไปประกอบข้างในเลยข้างในข้างในนี่นี่
ได้ เราจะเล่นไป
คุณเห็นข้างในนี้ไหม
เปิดประตูให้หน่อยได้ไหม
สวมเลยสวมเลย กดค้างสิ
โอเค
มันกดค้างนี่เปิด
ความจริงตอนที่คุณเป็นนู้นผมเนี่ย
นี่เปิดเปิดเลยนี่เปิดแล้วไปแล้ว กดนั่งสิกดนั่งกดนั่ง
ไม่ผมเข้าได้แต่ว่าเครื่องยนต์มันเข้าไม่ได้
กดกดนั่งกดนั่งแล้วกดนู่นที
เอาคุณจะปิดประตูทำไมเครื่องยนต์ผมอยู่ข้างในมันหนีบ
เปิดให้แล้ว นี่เปิดนี่
ว่าเครื่องยนต์หายเลย
นี่อยู่นี่
โอเคคุณเก็บแล้วใส่เองนะ เราช่วยเพื่อนกันดีกว่าแล้วเราก็จะขับตูดแล้วก็ตีเอานิดทิ่มตูดไป อุ๊ยตายแล้ว
อ่าใส่แล้ว อะไรอะไรอะไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ยคุณพังเขาพังหมดเลย เฮ้ยตานี้ดูแล้วก็ดีมาก
ทำไมตอนนี้มันไม่บั๊กแล้วอ่ะโอ้เสียดายเลยอ่ะไปที่แกล้งเพื่อน
เฮ้ยอะไรนะใครใครได้ใครแกล้งใครแกล้ง
ไปที่ช่วยเพื่อนมาหน่อย
เฮ้ยมีห้องขี้ด้วยขี้แป๊บ
แกขี้ว้าว
เฮ้ยอย่าอย่าอัดเข้ามา เออเพื่อน
เฮ้ยรู้แล้ว
เล่นกันยังไงเหรอต่อไปเฮ้ยหลอดไฟหลอดไฟหลอดไฟ
อ๋อรู้แล้วเพื่อนน่าจะหิวเนาะ ไปเอาอาหารให้เพื่อนกิน
ใช่คนเราเรามีมีเรื่องบอกหิวด้วยนะ ผมลืมพืชไปด้วย
อ้าวมีระบบหิวด้วยเหรอ
ถ้าก็หิวก็ตายกันแน่นอนพวกเรา
มีหิวด้วยเหรอ
ใช่มีหิวอยู่ เอาล่ะเราไปช่วยเพื่อนดีกว่า
เอา อันนี้ไปเพื่อนกินดีกว่า
นี่นี่เราเลือกไม่เขาถึงเลือกคันนู้อ่ะคันนี้ไม่มีใครเลือกหรอ
เราอันนี้ไปให้เพื่อนกินดีกว่าเพื่อนคนนี้ไม่มีประโยชน์
เออคันนู้นมีใครเลือกหรอ เออไม่เข้าใจเหมือนกันนะ
อันนู้นมันเป็นแค่สร้างกินเอากล้วยไปกินไหม เอากล้วยไปกินไหม
แล้วไฟมีมีอันเดียวอ่ะ
เอากล้วยไปกินเด้
ไม่กิน
กิน เอาไหม
นี่โยนทิ้งเลยนี่
อู้ประตูหล่น
ไปทำของเขาพังอีกสิ คุณที่มัน <laughs> ทำพังมันเลย แล้วคนก็คนนู้นก็จะใส่คันหนึ่งคนนี้ก็จะใส่คันอุปกรณ์มันจะพอเหรอพวก ก็ถามหน่อย มันจะพอจริงดิ
ผมออกไม่ได้แล้วอะ นั่งออกไม่ได้เลย
เอา
ทำไมเขาที่แล้วผมออกได้อะ ช่วยหน่อย ออกไงอะ
ผมไม่รู้เหมือนกันนะ
คุณทำไมมือผมมันเป็นแบบนี้หมดแล้วมันหมุนติ้วติ้ว
มันมันอ๋อก็มันก็เป็นการหมุนไงกดเลือกกดไฟกดหมุนไฟ พอหายไปไหนกันหมดเอาเข้ามาคันนี้เหรอ
คุณใส่ล้อรถ หน่อยได้ไหมเราขโมยคันมันอื่นด้วย
อ๋อนี่คุณช่วยเอาเครื่องยนต์ออกได้ไหม เอาเครื่องยนต์ออก
คุณ คุณแต่ผมอยากได้แล้วคันสีชมพู
เฮ้ยคุณออกมาได้ไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
คุณกดออกมาได้ไงอะ
ผมบอกว่าผมกดสีเหลืองอันนั้น
กดสีเหลืองคือหลอดอาหารนะนะ
ใช่
ช่วยดึงออกหน่อย
ไม่ช่วย
ช่วยดึงออกหน่อย
เดี๋ยวเด้งออกให้
อ่ะ
ไม่ได้ เอาไปไหนแล้ว เพื่อนขโมย
มามาอยู่ในนี่
เราจะไปจับตูดทัดเป็นกัน มันก็ได้ได้หลายๆคัน
เออ เพื่อนเพื่อนเราไปขันนวด
เราขโมยคันของเพื่อนนะ
เขาไม่มีเครื่องยนต์เขาจะไปยังไงอ่ะ
เก็บ
ล้อหลุดเลย
รถเข้าสิ
ไม่ใช่ต่อไป อืม
ไม่ได้ทำอะไรผิดนะ ผมไม่ได้ดึงเหรอ
ทำอะไรอีกแล้ว
เขา
อย่าไปดึงสิเราต้องไปด้วยกันต้องไปให้รอดสิเราต้องรอด
ไม่ได้ทำ
เนี่ย เราเราต้องไปด้วยกันเราต้องไปให้รอดไม่ใช่เหรอไม่ใช่เราลงไปไม่ให้ไม่ให้รอด ใครดึงอ่ะ
ไม่รู้
อ๋อ เปิดกดค้างนะ
นี่
เฮ้ยอย่าไปดึง คุณป่วนอ่ะ ช่วยทำเป็นประโยชน์ได้ไหม
ฮ่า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 
รอรอติด
ว้าวไม่ได้ เอาออกไม่ได้น้ำมันแกไปใส่มันเด็กไม่ให้ขับรถได้
พวกมันติดอะ
เชถ้าน้ำมันออกไม่ได้เราก็ไม่ได้ขับรถได้นะ
ติดติดติดแน่นเลย ติดซะแน่นเลย มันต้องดึงข้างล่างเว้ยเราว่าคิดว่าต้องถึงว่าต้องดึงข้างล่างอ่ะมันต้องให้มันล่วงข้างล่างแน่ อ่ะ นี่ genius กา อ๋อ ของมันฉลาดจริงๆอ่ะต่อแล้ว
ดึงไม่ออกอ่ะ
ไหนดึงแล้วไม่ออก
ดึงไม่ออกน้ำมันเพื่อนมีแต่
มามาดึงให้
ไม่มีน้ำมันเพื่อนก็เอาออกไม่ได้ โอ้ทำไมเพื่อนไม่เอานี่ไปใส่อ่ะเพื่อน
อืม
ถ้าไม่ใส่เดี๋ยวมันก็เปิดประทุนเครื่องยนต์แหละ
อืม
คุณเอานี่ไปเพื่อนด้วย
อืม
คุณเอานี่ไปเพื่อนด้วย
อะไรอ่ะ
อันนี้สำคัญนะ เนี่ยมันเอาไปติด
เราดึงไม่ออกอ่ะ
มันเอาไว้ติดหน้ารถอ่ะ
มัน
มันเอาไว้ติดหน้ารถเลยหน้าเนี่ย
อ่าโอเคโอเคเข้าใจละ
มาเร็วมาดูเร็วดูเร็วคุณไม่ดู
เฮ้ยได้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 มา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 
คุณไม่ดูผมตอนมีประโยชน์เลยเดี๋ยวปิ๊กก็ตึงล้อรถออกเลยชี่
เฮ้ยอย่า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 พังอย่าพัง
ดีเด้อ เด้อ
ไหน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 
ดีไงดี
เฮ้ยเขาเป็นประโยชน์แล้วจะเป็นประโยชน์แล้วเฮ้ยประโยชน์
เป็นไง
เห็นปุ่มกดไหม
ใส่ไงไหม ใส่ไม่เป็น
มันจะมีปุ่มชี้อ่ะ
ไม่รู้ใส่ไงไหมใส่หน่อยเดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันผมชอบเติมน้ำมันยา ผมชอบเติมน้ำมันผมขอ
ปุ่มเติมทางไหนอ่ะ
คุณไปคุณไปใส่นั่นเองคุณไปใส่นะ
มันต้องเติมทางไหนอ่ะ
เออเพื่อนไม่ได้ใส่หรอ เพื่อนรถคันนี้เขาใส่ไงเขาใส่ข้างหน้าเหรอ
มันมีต้องมันต้องมีถังน้ำมันนะสิ ถังน้ำมันหายไปไหน
แต่มังรถว่าเขาใส่เขาใช้นู้นไงเขาเติมแก๊สไง
นี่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 ถังถังนี่นี่นี่ นี่นี่หกสิบ มล
ไหน ไหน
หกสิบ L อย่าเติมให้หมดนะเติมให้ได้สักสองลิตรพอ
อ๋อ นี่เราคิดดูให้เพื่อนเดินไปตรงนี้เพื่อนเดิน
ให้มันให้มันขึ้นสองอ่ะขึ้นเลขสองก็พอ
ได้ได้ได้ออกไปเห็นเดเว่นไปใส่นั่นให้เพื่อนยังเพื่อนก็ได้เปิด
เพื่อนเขาถอดมันแล้ว
เพื่อนถอดเหรอ
เฮ้ยล้อมันไม่เท่ากันอ่ะทำไมล้อไม่เท่ากันอ่ะ
เขาใส่ผิดล้อเขาล้อหน้าไปใส่ล้อหลังล้อหลังใส่ล้อหน้า
ไม่ล้อล้อใหญ่กว่าเดิมอันนี้ล้อโคตรใหญ่เลยก็ล้ออะไรมาใส่เนี่ย
ก็ล้อใต้นั่นน่ะ
บอกเดี๋ยวบอกว่ามีคนเอาล้อไอ้รถคันคันนี้ไปต่อรถคันหลังอ่ะ กูจะหิวตายเอานี่นี่แหละ
เพื่อนแย่งอ่ะ
นี่ เฮ้ยอย่าไปทางเขาสิ
ทำไมเพื่อนแย่งอ่ะเพื่อนแย่งใช่ไหมเพื่อนแย่งใช่ไหมแย่ง
เฮ้ยอย่าไปพัง
แย่งใช่ไหม
เฮ้ยคุณอย่าโมโหอย่าโมโห
แย่งใช่ไหม แย่งใช่ไหมแย่งใช่ไหมเขาแย่ง เขาแย่งอ่ะเขาแย่งเขาแย่ง
นี่คือตัวอย่างไม่ดีนะครับทุกคน
เขาแย่งเขาแย่งทำไม
อย่าอย่าไปเติมเยอะ
เขาแย่งทำไม
เดี๋ยวน้ำมันหมด
เขาแย่งทำไม
ผมเคยลองแล้วอย่า ปิด
แย่งแย่ง
เดี๋ยวต้องเป็นเดี๋ยวต้องรู้สึกมันต้องเติมไปสักอย่าง คือผมเคยเล่นแล้วแต่ว่า มันเละ
เขาจะเอารูปภาพไปใส่นะคะ
นี่ เฮ้ยนี่ต้องเติมนี่ด้วยใจเย็นวัยรุ่นเติมเก็บไว้เติมนี่ด้วย เอาละเอ้ยเดี๋ยวเย็นเย็นเย็นนี่นี่ เติมนี่ด้วย
ไม่ใส่อันนี้เหรอ
พวกเองไม่เติมนี่ได้ไงอ่ะมัน